ถ้าเราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่าน กับจิตพวกเรานี้ จิตพวกเรานี่เหมือนยุงตีกัน เข้าใจไหมยุงชกกันยุ่งอยู่นั่น ไม่มีเวลาสงบ ยุ่งกันอยู่ตลอดเวลา ยุ่งเหมือนยุงตีกันยุงชกกัน จิตของท่านผู้บริสุทธิ์ ถ้าเราจะเทียบก็เหมือนกับน้ำนิ่ง ที่ใสสะอาดเต็มที่แล้วนิ่ง นี่เพียงเป็นข้อเทียบเคียง แต่จิต นั้นมันไม่เหมือนน้ำเพราะไม่ใช่ด้านวัตถุ แต่ก่อนก็เป็นจิต สภายุงเหมือนกันกับพวกเราเนี่ย จิตของทุกคนต้องเป็นสภายุง ชกกันอยู่ต่อยกันอยู่ตลอดเวลา ไม่มีกรรมการจะมาตัดสิน ไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออก ทันกันตรงนั้น ตลอดเวลา กรรมการเขาขึ้นเวทีเขายังมี นักมวยเขาขึ้นชกกันบนเวทีเขายังมีกรรมการแยกกรรมการ ตัดสิน แต่สภาจิต สภายุงเรานี่มัน ไม่มีใครแยกใครเพราะต่างคนต่าง อยู่บนเวทีสภายุงเหมือนกันหมด ไม่มีเวลาลงด้วย ล้มลุกคลุกคลานก็อยู่บนเวทีนั่นแหละ ไม่ทราบใครจะแยกใคร พอเวลาจะมีผู้ไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจึงมีผู้จะไปแยกออกก็ไม่อยากให้แยก ก็ธรรมดามวย ยุงสภายุงนี่ นั่นก็ เหมือนอย่างครูบาอาจารย์หรือธรรมะต่างๆ ที่ท่านเทศสอนเนี่ยไม่อยากฟัง พวกนี้ไม่อยากฟัง คือไม่อยากแยก พูดยังไงไม่อยากแยก มันตะลุมบอลกันอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน หลับตื่นลืมตาอะไรก็ตามยุ่งขนาดไหนจน ขนาดน้ำตาก็ร่วงไปด้วยมันก็ยังพันอย่างนั้นไม่ยอมให้ใครแยก คือไม่ยอมเทียบอรรถเทียบธรรมไม่ยอมเทียบเหตุเทียบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมายังไงไงมั่งจึงได้มาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ยอมไปคิดไปอ่านและไม่ยอมฟังใคร นอกจาก ชุลมุนอยู่กับความยุ่งของตัวเองความเดือดร้อนวุ่นวายของตัวเองซึ่งเกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะ เราไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปแยก ผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้า หรือครูอาจารย์พระสงฆ์สาวกอรหันต์ แยกออกด้วยเหตุด้วยผลด้วยอรรถด้วยธรรม แต่จิตไม่ชอบ ธรรมดาจิต สภายุงนี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผล มันเป็นอย่างนั้น จึงหาความสุขไม่เจอ เมื่อมันยุ่งกันอยู่ตราบใดความสุขก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอยู่ตราบนั้น กี่ปีกี่เดือนก็ตาม มันก็เป็นสภาพที่มันเคยเป็น ยุ่งกันอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ทำให้ คล้อยตามมันเชื่อมันไปทุกอย่าง เพราะมีเหตุผลเป็นเครื่องทดสอบกัน พอที่แยกจะแยกพอที่จะฝืนกันมั่ง ถ้าผู้ใด สนใจในอรรถธรรมแล้วก็มีทางฝืน อย่างพวกเราทั้งหลายก็คือปฏิบัติกันนี้ ตามธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดดัดแปลงคือการฝึกทรมานจิตใจหรือกดขี่บังคับจิตแม้มันคิดไปในที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืน เป็นความลำบากก็เรียกว่างานอันหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทำ แม้จะมีความลำบากลำบนเพียงไรเราก็ทำนี่ ผู้ อบรมธรรมะ ย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผล เหตุผลว่าอย่างไรก็ต้องพยายามตามนั้นแม้จะยากลำบากก็ทน เพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อธรรม ผู้ไม่เชื่อธรรมก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อผล เอาตามความชอบใจของตน แล้วก็ ความชอบใจนั่นแหละมันพาลงเหวลงบ่อ ให้จมไปเรื่อยๆหาทางฟื้นตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษ จึงเป็นความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความสุขความสบาย มีมากอย่างไรก็มาก่อให้ก่อเกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากอย่างนั้น มนุษย์เรามีมากมันต่างจากสัตว์ที่มีจำนวนมาก เพราะมนุษย์เราฉลาด แต่ฉลาดเพื่อการปลดเปลื้องทุกข์ ฉลาด ในการเห็นอกเห็นใจกันเทียบเคียงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้น จะมีมากอย่างไรก็ตามก็จะยกเราให้มันเป็นหนึ่งเสมอ การเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง เมื่อการเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่าคนอื่นก็มีน้อย นอกจากจะเห็นคุณค่าตัวเอง เท่านั้นทั้งๆที่อาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกัน คุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าตัวเองเสียทั้งหมด นี่เรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกวันหรือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็เพราะเหตุนี้เองก็รวมแล้วก็เรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องอื่นใด ฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกที่นี่ ถ้าเป็นมวยก็แยกละที่นี่สมมติว่าเป็นสภายุง เราก็พยายามแยกจิตของเรา เฉพาะอย่างยิ่งระหว่างขันธ์กับจิต ที่มีเกิดความทุกข์ความลำบากในที่จุดใดตรงใด แต่ก่อนที่เราไม่เคยพินิจพิจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งนั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของ ตัณหา คือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลา แต่อยากในทางที่ผิดอยากอย่างไรก็มากอย่างไรก็ยิ่งเป็นการเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจาก ความหิวก็คือความทุกข์ ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล ควรจะแก้ไขดัดแปลงยังไงด้วยหยุดด้วยยาหรือด้วยอรรถด้วยธรรมเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้น ควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทำไป แต่ระวัง ทางปราจิตใจของเราไม่ไปยุ่ง จนเกินเหตุเกินผลจนกลายเป็นโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาภายในจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้น เพราะทุกข์ทางใจเป็นทุกข์หนัก ทุกข์ทางใจนี่เกิดเพราะอำนาจของกิเลส ทุกข์ทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของธาตุผิดปกติของธาตุมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ทุกข์ทางใจนี้ ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะอำนาจของกิเลสทั้งนั้น เราผู้ปฏิบัติธรรม จึงต้องใช้เหตุผล อันใดเจ็บขึ้นที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ไขไปตามเรื่อง แต่ให้ทราบว่านั่นคือเป็นอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขา แต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเรา มีทางแยกกัน จะเป็นขึ้นมากน้อยก็ปฏิบัติกันตามเรื่อง แก้ไขกันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่พยายามรักษาใจอย่าให้กำเริบ ไปยึดไปถือไปวุ่นวายกับเขา มันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่ง แล้วก็ทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุนั่นน่ะ แล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งเป็นหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะจึง ใคร่ควรอย่างนี้ไม่เหมือนทั่วๆไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลย แล้วทีนี้ความทุกข์ก็ต่างกัน ผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทาง หลีก มีทางแยกแยะตัวเองถึงจะเป็นมาก ก็แบ่งหนักแบ่งเบาตัวพอได้ ไม่ได้ยก กันทั้งหมด ไม่ได้แบกกันทั้งหมดนี่ผิดกันที่ตรงนี้ ท่านสอนธรรมท่านสอนโดยถูกต้องผู้ปฏิบัติธรรมจึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ที่มันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่กับใจของเราตลอดเวลานี่แหละจะปฏิบัติที่ไหน ปฏิบัติตอนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถูกเรื่องภายนอกเกี่ยวกับ ใครๆสิ่งแวดล้อมใดๆก็ตาม มันห่างจากตัวของเราอยู่มากไม่เหมือนกับระหว่างขันธ์กับจิตซึ่งติดแนบอยู่กับเรา และถือคำว่าสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเรา มันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกตามธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยก ไม่พยายามจะแยกเพราะไม่เข้าใจ นี่เมื่อเราได้เข้าใจในอรรถในธรรมแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมัน ตามสัดตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม้มันปกติไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ทราบว่าธาตุขันธ์นี่มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรปรวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าธาตุขันธ์นี่มันแปรปรวนของมัน แต่ใจอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจไม่มีโรคชนิดนั้นนี่อย่าหาเรื่องโรคคืออารมณ์ที่เกี่ยวกับ ร่างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกสิงตัวเองนี่มาเสียดแทงตัวเองให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจ เนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติอย่างนี้ ถูกต้องตามหลักธรรม เราก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย มีความสม่ำเสมออยู่ภายในจิต เรื่องความตายนั้นมอบให้ธาตุให้ขันธ์ไปเสีย เรื่องความเป็นอยู่ของขันธ์ก็มอบให้เขาเป็นอยู่ธรรมดา เป็นอยู่เพื่อจะไป มีความแปรสภาพตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ ไม่มีว่ากลางวันกลางคืนเดินเดินนั่งนอนแปรอยู่อย่างนั้นผมเมื่อแปรไปมาก มันก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็น เราทราบมันไว้ทุกระยะ จึงเรียกว่าเรียนกรรมฐาน ทำงาน กรรมะแปลว่าการกระทำฐานะคือที่นี่ ทำงานในภายในกายในใจของเรานี้ งานนี้เป็นงานใหญ่โตมาก การรู้ภพรู้ชาติรู้กิเลสตัณหาอาสวะจะต้องรู้ที่จิต จะต้องรู้ที่งานเนี่ย คือกรรมฐานสนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เป็นต้น จิตมันยึดถือสิ่งเหล่านี้ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียอันเส้นดำๆยาวๆหรือขาวๆยาวๆมันก็ว่าเป็นตนเสีย อะไรมีอยู่ในนี้ถือว่าเป็นตนทั้งหมด ผมก็ว่าเป็นตน ขนเล็บฟันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสกปรกโสมมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกายก็ว่าเป็นตนไปเสีย เพราะฉะนั้นตนของเราจึงเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสมม เมื่อสิ่งสกปรกโสมมมาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดภายในจิตใจได้อย่างไร เพื่อความสะอาดภายในจิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกปรกโสมมเหล่านี้เป็น ปุ๋ยคือพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญา ให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนไปโดยลำดับมีกองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันชั่วระยะกาลเท่านั้นพอถึงการผ่านไปของเขา นี่เรียกว่าเรียนเรียกว่าชำระ ตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้เขาก็อยู่ตามสภาพ จิตใจของเราก็ร่มเย็นเมื่อพิจารณาการพิจารณาส่วนร่างกายอย่างนี้อยู่โดยสม่ำเสมอ จิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประการหนึ่งคือมีความเย็นมีความสบาย ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่เดือดร้อนวุ่นวาย จิตใจก็มีความสงบร่มเย็นเพราะอาศัยการพิจารณาส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งเป็นปัจจุบัน ธรรม เราเริ่มร่มเย็น เวลาท่านบวชพระ ทำไมไม่ว่าอุปัชฌาย์ใดก็ตาม แม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเพียงไรก็ตามกฎข้อบังคับ ที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงสอนไว้ ในขณะที่บวชพระบวชเณรต้องสอนกรรมฐานห้าให้ ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เกสาโลมานาคารันตาตะโจ ตะโจรันตานาคาโลมาเกสาสอนอนุโลมพิจารณาแบบอนุโลมพิจารณาปฏิโลม ถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้อง ละเอียดละออเข้าไปโดยลำดับลำดับนี่ อุปัชฌาย์ใดก็ตาม เวลาบวชกุลบุตร ต้องได้สอนกรรมฐาน